สี่ ลง ขวาห้า ลง ขวาหนึ่ง ลง ขวาสาม ลงซ้ายสาม ลง ซ้ายห้า ขวาหนึ่งชอบนะครับจากท่านรองผู้อำนวยการนะครับและท่านผู้อำนวยการให้จัดกิจกรรมยุพจันทร์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวเปิดกิจกรรมในวันนี้ครับเรียนเชิญครับ
การโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม กระผมมีความยินดีเป็นอย่างสูง ที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานโทษและพิษภัยของยาเสพติดในวันนี้ ตามที่ท่านผู้อำนวยการได้ให้ความสำคัญต่อการชน ให้ความสำคัญคือปัญหาด้านยาเสพติด การจัดกิจกรรมในวันนี้ จึงมุ่งเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด เพื่อสร้างเกราะป้องกันทางด้านจิตใจ และเสริมสร้างองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้โทษให้กับนักเรียนที่เข้าร่วม ให้มีผลลัพธ์ด้านความรู้ พฤติกรรมและเจตคติดังนี้ กับการขับเคลื่อนนโยบายต่อต้านยาเสพติดได้แก่ จากโรงพยาบาลบางมูลนาก บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
ก่อนอื่นผอ.จะคุยให้ฟังก่อน เมื่อ วันที่24 23เลยเข้าไปดู ห้องเก็บศพ เก็บศพที่มหาลัย เชียงใหม่ ออกมาแล้ว1 ปีเอามาให้นักศึกษาแพทย์ ทำการ เรียนรู้ผ่าตัด อะไรต่างๆดูกล้ามเนื้อดูเส้นประสาทดู ของข้างในหมด เขาผ่ามา ผ่าแล้วก็ เห็นข้างในหมดเลยเห็นปอดเห็นอะไรเห็นหมด ในคนเราก็มานั่งคิดดู คนเราในร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยกระดูกกับเครื่องข้างในมันหมดเนี่ย เห็นหมด ไส้นะ เสพยาเสพติด มันเป็นยังไง เห็นหมดเลยดำ พอก็ต้องไปตรวจอยู่เหมือนกัน ในหัวกะโหลก หัวกะโหลกคนเราเนี่ยมีรูเยอะแยะเลยรูตรงนั้นเส้นประสาท จะทำยังไงข้างในเราจะดี อยู่คนที่อายุยืนทำยังไงข้างในเราจะดีแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่แล้วไปตัดผม ที่นครสวรรค์ ตัดผมก็มี ลูกค้าตัดผมคนหนึ่งเขาสนิทกับช่างพอเองเขาสนิทกับช่างเขาช่างเหมือนกับตัดด้วยกันมา จนช่างตายไปคนแล้วเหลืออีกคนนึง เขาก็คุยให้ฟัง เขาก็คุยกับ บุหรี่ไฟฟ้านี่รุนแรงกว่าบุหรี่ธรรมดานะลูก ผมไม่ได้ติดอนุบาล ไปรับความรู้จากท่านวิทยากรในวันนี้ทั้งคุณหมอก็ดีทั้งตำรวจก็ดี เอาไปกลับไปประยุกต์ใช้ อย่าเป็นคนที่ ในสังคมก็รังเกียจจะ
วันนี้นะครับในรูปแบบการอบรมของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่มีความเกี่ยวข้องทางด้านสุขภาพร่างกายนะครับในระบบสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเป็นส่วนที่ทางโรงพยาบาลบางนารับผิดชอบนะครับแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางนิติศาสตร์นะครับก็คือกฎหมายระเบียบข้อบังคับนะครับที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งในช่วงแรกนะครับทางโรงเรียนบางมูนาคนะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนเนี่ยจะได้รับการอนุเคราะห์นะครับจากคุณศิริวรรณธรรมปรีชานะครับตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากกลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติดของโรงพยาบาลบางมูนาคนะครับขอเรียนเชิญท่านวิทยากรได้เลยครับ
พี่นะคะเป็นพยาบาลนะคะอยู่กลุ่มงานจิตเวช และยาเสพติดนะคะจากโรงพยาบาลบางมูนานะคะก่อนอื่นนะคะพี่อยากจะบอกว่านะคะพี่รู้สึกดีใจมากเหมือนที่ได้มากลับบ้านปี 2535 นะคะของปี 35 ค่ะเนาะอย่างที่ท่านผู้บริการบอกเนาะนะคะเพื่ออนาคตของเราเพื่อตัวเรานะคะเนาะเมื่อไรที่เรารู้สึก นะคะอันนี้เก็บไว้ใช่ค่ะเพราะว่ามีผลต่อสมองนะคะ ในส่วนของคนที่ใช้ของยาเสพติดก็คือจะเป็นโรคสมองติดยานะคะคิดว่าน้องๆในที่นี้อยากเป็นไหมคะ ไม่อยากนะคะ จะมีอยู่ทั่วไปหาง่ายมากๆเนาะตลอด 24 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะคะหาได้ตรงทางวันไหนบ้างอินเทอร์เน็ตธรรมชาตินะคะหรือจากการสังเคราะห์คือแปรรูปนะคะ เป็นสารอนุพันธ์นะคะไม่ว่าเราจะใช้วิธีการสูบฉีดกินหรือวิธีการอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่ทำให้มีผลต่อร่างกายแล้วก็จิตใจของเรานะคะแล้วก็จะเกิดผลกระทบต่อร่างกายแล้วก็จิตใจ จะมีการเพิ่ม ประเภทของยาเสพติดนะคะอันนี้ที่อยู่ในส่วนของด้านสาธารณสุขเนาะก็จะแบ่งออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเรามี4ประเภทนะคะเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะคะวันนี้พี่ แบบผสมผสานนะคะเนาะอันนี้เป็นของประเภทของยาเสพติดนะคะ
กีฬา แต่ถ้าเราสร้างสรรค์ความสุขแบบผิดๆด้วยการเสพยาเสพติด จะทำให้สมองต้องทำงานหนัก เพื่อสร้างสรรค์ความสุขที่มากเกินไป ในระยะสั้นอาจจะมี
มันออกจากปลายนะครับที่จุด ไฟ นะครับ อันนั้นนะมีโทษร้ายมากกว่า อันนี้คือควันมือสองนะครับ ค้นหานะครับเป้าหมายชีวิตให้ได้นะครับว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราเราต้องการอะไร เราต้องไปให้ถึงตั้งเป้าหมายไว้ดีครับนะ หรือถูกกดดันจากเพื่อน จากใครก็แล้วแต่มี นะครับ ผู้ใหญ่พ่อแม่เราจะช่วยทันหรือเปล่า นะครับ ถ้ามี1 ใน 3นี้นะครับ อย่างพ่อแม่อาจจะรู้หรือว่า เราพลาดพลั้งไปแล้วนะครับ พูดด้วยนะครับ เราอย่าไปทำเด็ดขาดนะครับหลีกเลี่ยงจากสถานการณ์ที่เสี่ยงนะครับ เสี่ยง เอามือลงกอดอกไว้ หายใจเอาหูหายใจ บ้างทางนี้บ้าง ใครรู้จักกัญชาบ้าง กัญชาเป็นยังไง กัญชาเป็นยังไงกัญชา แล้ว พอ เดี๋ยวก่อนครูของเก่าครูปื้มเพิ่งแจกไว้ สารตาตา สารอะไรครับ สารอะไร สารอะไร หนึ่ง นับถึงสามตอบไม่ได้ ทอทหารสระอารอเรือกรัน สารทา ในกัญชาเอา อันนี้ อีกคำถามเดียว ยาบ้า มีสารเสพติดชื่ออะไร สารอะไร ยาบ้าเขาเรียกอย่างเรียกว่าอะไร
นะแถมให้โทษอีกยาเสพติดให้โทษ คำว่ายาเสพติดให้โทษแบ่งออกเป็นเท่าไหร่5ประเภท นะ5ประเภท เราไม่ต้องไปจำว่าเราประเภทไหนบ้างแล้วมั้ง เดี๋ยวประเภทหนึ่ง ประเภทสองมันเป็นพวก2 3 4เนี่ยเป็นของเรื่องของวิชาการทางการแพทย์ แล้วก็ไปประเภท5แต่ประเภท5ก็เพื่อ กัญชา คือ negative ถ้า positive ผลบวกเนี่ยคือขีดเดียว มันจะสลับข้าง
ครับอ่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ครับขอบคุณวิทยากรทุกท่านแล้วก็ช่วงบ่ายยังมีต่อใช่ไหมครับ
สวยน่ารักน่ารักมาเนี่ยเป็นไงเห็นแกกินหรือเปล่าเราอะ เห็นแกของฟรีต้องระวังนะคะบอกเลยนะคะอันนี้นะช็อตเห็ด ฟังนะคะช็อตเห็ดเนาะเห็ดแห้งเนี่ยต้องระวังนะเห็ดหอมนะคะ